สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ กับเปิด Project กับ Tonepalm Studio นะครับ วันนี้ก็จะมาเปิด Project เพลงรักแรกพบนะครับ ในเวอร์ชันที่ผมทำไปนะครับ ซึ่ง Original Song ก็เป็นของ Tattoo Color นะครับ แต่ในเพลงนี้ผมเอามา rearrange ใหม่เป็นใน feel ของ Jazz นะครับ Jazz Vibe ก็จะเป็นยังไงลองไปดูกันนะครับ
มีจริงหรือ รักแรกพบเพียงสบตาแค่หนึ่งครั้ง แค่แรกเห็นเดินผ่านมาไม่พูดจา ไม่ทักไม่ทาย ไม่รู้ว่าใคร เหตุใดจึงรักกัน ไม่มี
ประมาณนี้ครับผม จะสังเกตได้นะครับว่า Original Song จริงๆอ่ะ Time Signature มันจะเป็น หกแปด ใช่ไหมครับ แต่ว่าเพลงนี้ผมเปลี่ยนให้มันเป็น สี่สี่ นะครับ หกแปด ก็จะนับอย่างนี้ ไอประมาณนี้ ส่วน สี่สี่ ก็จะ อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็จะเปลี่ยน เดี๋ยวลองฟังกับเมโทรนอมดูนะครับประมาณนี้ครับผม ซึ่งถ้าเกิดสังเกตดูดีๆอ่ะ element ต่างๆของเครื่องดนตรีอ่ะ ผมจะไม่ใส่ให้มันเยอะนะครับ ด้วยความที่ว่าผมคิดอิงจาก เอ่อ วงแจ๊สจริงๆ ที่เขาไม่ได้มีเครื่องดนตรีเยอะสักเท่าไหร่ ก็จะมีกลอง มีเปียโน คอมคอร์ด มีกีตาร์ เบส แล้วก็อาจจะเพิ่มแซกเข้ามาหน่อยตัวหนึ่ง ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะเปิดกลองให้ดูก่อนนะครับว่าผมเล่นอะไรไปประมาณนี้ครับผม แล้วก็เปียโนคอมคอร์ดนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อไปเป็นลายเบสนะครับ ซึ่งลายเบสเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าผมผมจริงๆผมไม่ได้เรียนแจ๊สมานะครับ ก็ไม่รู้ว่าทฤษฎีของเขามัน รายละเอียดมันเป็นยังไง แต่ว่า อิงตาม feel นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ที่ผมรู้มาเขาถ้าเกิดอยากได้ feel แจ๊สอ่ะเขาจะใช้เขาจะ เขาจะใช้สเกล chromatic นะครับผมก็เลย walk bass แล้วก็พยายามใส่เป็น chromatic เข้าไปหน่อยๆนะครับ มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ ก็จะแบบเดินไปเรื่อยๆ พยายามเดินให้มันอยู่ในสเกลอะครับ เดินอยู่ในคีย์ของมันอะไรประมาณนี้ฮะ ต่อไป เป็นลายกีตาร์นะครับ ซึ่งลายกีตาร์ผมจะ เล่นเหมือนกันหมดเลยนะครับ สี่รอบ overdub เอา จะเป็นอย่างนี้ จะ pan อย่างนี้ สองอันแรก pan ซ้ายสุดขวาสุด อันต่อมาก็ pan แค่นี้นะครับ ครึ่งครึ่ง ซึ่งไอกีตาร์ ผมอะไม่ได้มีกีตาร์ที่มันเป็นแบบ กีตาร์ semi-hollow หรือว่า hollow ที่ว่าเป็นเป็น sound แจ๊สอะครับ ผมมี เอ่อกีตาร์ที่มันเป็น single coil อย่างเดียว ก็พยายามปรับให้มันเป็น sound อุ่นๆ มากที่สุดนะครับ ก็จะใช้ปิกอัพตัวบนสุดเลยนะครับ ตัวหน้าหน้าสุดเลย แล้วก็ หมุนโทนต่ำๆ ไม่ได้ใช้โทนแบบเยอะนะครับผม ให้มันได้ sound อุ่นๆ มากที่สุดนะครับ ก็เสียงออกมาเป็นประมาณนี้ครับ ต่อไปก็แซกโซโฟนนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย แค่นี้ ประมาณนี้ครับผม ต่อไป อีกลายหนึ่งก็คือกีตาร์โซโล่นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีทฤษฎีอะไรเลย ผมเน้นฟังเขามาอย่างเดียวว่า เอ๊ะ กีตาร์แจ๊สเวลาเขาโซโล่เขาโซโล่ประมาณไหนนะ ผมก็จำจำมานะครับ แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ก็ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ครับ ต่อมา ไอ้ตรงลายร้องก่อนเข้าฮุกอะครับ ผมจะใส่เป็นตัว unison ไป เครื่องดนตรีทั้งหมดอะ จะเป็นอย่างนี้ ให้มัน sync กับลายร้องอะครับ ลองฟังนะ ท่อนฮุก
ทันใด รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร เพราะเธอใช่หรือไม่ ต่างจากใครที่ฉันเป็นจากวันนั้นหัวใจรู้สึกเอง ชัดเจนว่าทุกสิ่ง เกิดขึ้นจริงใช่ฝันไป ได้พบจึงเข้าใจ มีอยู่จริง
ประมาณนี้ครับผม ส่วนไอ้ตรงข้างล่างเนี่ย มันจะเป็นลายที่ผมประสานไว้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลายนะครับ ก็จะประสานเป็นแต่ละคู่แต่ละคู่ไปครับ เดี๋ยวเปิดโซโล่ร้องให้ฟัง
รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร เพราะเธอใช่หรือไม่ ต่างจากใครที่
ส่วนอันสุดท้ายที่ผมใส่ไปก็คือมันจะเป็น ambient นะครับผม ก็จะใส่เป็นเสียงฝนๆหน่อยๆ เพื่อให้มันดูชุ่มฉ่ำมากยิ่งขึ้น ประมาณนี้ครับผม เบาๆ คลอๆไป ใส่กับเพลงก็จะประมาณนี้
ไม่มีทาง เรื่องเพ้อฝันความผูกพันอย่างง่ายดายรักแรกพบมีอยู่จริงในนิยายหนังสือนิทานเพลงรักแสนหวาน กับความฝัน
ประมาณนี้ครับผม สำหรับเพลงรักแรกพบนะครับ เวอร์ชัน Tonepalm Studio Rearrange นะครับ ก็ ต้องบอกก่อนว่าเวอร์ชันเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอาไปร้องนะครับผมได้ทำเป็นเวอร์ชัน Karaoke ไว้แล้วนะครับมีทั้งคีย์ผู้ชายและก็คีย์ผู้หญิงนะฮะสามารถนำไป cover สามารถนำไปร้องกันได้นะครับผมดาวน์โหลดกันได้ใน playlist ที่ผมจัดไว้ให้นะครับใน channel Tonepalm Studio นะครับ ซึ่ง นำไปใช้ได้นะครับฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่าย แล้วก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ